เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ไปในงานมหาสมณานุสรณ์ครบ ห้าสิบ ปี แต่ปีสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ณ วัดบวรนิเวศวิหาร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะพระบรมรูป สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายพระอัฐิ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ต่อมาทรงนมัสการพระสารโสพล เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร โอกาสนี้เจ้าอาวาสได้ถวายหนังสืองานมหาสมณานุสรณ์ หลังจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารภปร ทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆบนชั้นสามของอาคาร จนถึงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา จึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ